สวัสดีค่ะ มากินข้าว ข้าวต้ม ข้าวต้ม ต้มผักกาดดอง อันนี้ก็ผักกาดดอง อันนี้ก็ผัดหัวไชโป๊ใส่ไข่ มากินข้าวต้มนำกันฮ้อนๆ อาหารลดน้ำหนัก ข้าวต้ม มา บ่มีเวลาไปเยี่ยมผู้ใดเลยช่วงนี้ สิไปอยู่เด้อทุกคน คอมเมนต์ไว้ <laughs> ตอบแต่หมู่ ตอบแต่หมู่มาคอมเมนต์ แต่ว่าบ่ได้กลับไปหาผู้ใดเลย งานแน่นเอียดเลยทุกคน ทั้งเสาร์ทั้งอาทิตย์ได้ที่นี่ อาทิตย์ว่างหั้น อาทิตย์นี้ได้วันศุกร์ก็มีงานอีกเด้ ที่จริงวันศุกร์น่าจะเป็นวันหยุดเด้ แต่ว่าก็มีงาน <laughs> บ่เป็นหยังดอก ก็ไปหาทุกคนอยู่เด้อ ใจเย็น ถ่ายข้าว กลับไปอยู่ อันนี้หวานเกินไปทุกคน หวานแฮงเลย ได้เลยพักกินด้วยเนี่ย ต้มผักกาดดอง มา แซ่บๆ นำกัน ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อ เป็นกำลังใจให้เด้อ วันศุกร์เสร็จงานแล้วอาจจะพาไปต่างจังหวัดบ่ทุกคน <laughs> ส่วนฮ้อนๆ มันมีแฮงอยู่เด้ <laughs> มันลงคอแหม ฝนมันตกเนาะช่วงนี้ กินฮ้อนๆ ก็โอเค <laughs> ร้อนไปสักหน่อย มาแซ่บๆ นำกัน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาชมนะคะ รักๆ เป็นกำลังใจสู่ผู้สู่คนเด้อ ผู้ใดที่ยังบ่ผ่านค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ เดี๋ยวจะกลับไปเยี่ยม กลับไปดูคลิปให้ทุกคนนะคะ รักๆ นะคะ ขอเป็นกำลังใจนะเด้อ อย่าถิ่มอย่าปากันไปไสเด้อ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งให้ร่ำๆ รวยๆ ถืกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 เฮงๆ ปังๆ รักๆ จากหัวใจดวงน้อยๆ มาแซ่บๆ นำกัน